การเป็นพิธีกรในงานประเมินกำนันยอดเยี่ยมหรือกำนันแหนบทองคำ เขามีพิธีการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมมีรายละเอียดมาเล่าสู่ฟังครับ สวัสดีครับผมหมอบ้านดง ณรงค์ แผลงศร วางเข็มฉีดยาหันมาจับไมค์ช่องของผมนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรในงานต่างๆนะครับรวมทั้งการเป็นพิธีกรในงานประเมิน กำนันยอดเยี่ยมหรือกำนันแหนบทองคำที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อไม่นานมานี้เองครับผมได้มีโอกาสได้เป็นพิธีกรในการต้อนรับคณะกรรมการประเมินกำนันยอดเยี่ยมหรือกำนันดีเด่นหรือกำนันแหนบทองคำที่อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับโดยในครั้งนี้นะครับอำเภอตระการพืชผลได้ส่ง กำนันบรรลุพลอาทิตย์กำนันตำบลเซเป็ดอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับเข้ารับการประเมินกำนันยอดเยี่ยมกำนันแหนบทองคำประจำปี 2564 ครับ ผมได้มีโอกาสได้เป็นพิธีกรในการต้อนรับคณะกรรมการนะครับโดยดำเนินการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คณะกรรมการลงจากรถนะครับมีการ วัดเทอร์โมสแกนมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อให้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 โควิด -19 นะครับหลังจากนั้นคณะกรรมการและผู้ต้อนรับทุกคนครับสวมแมส 100% นะครับสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้นำคณะกรรมการชมบูธต่างๆนะครับเป็นบูธนิทรรศการแสดงผลงานของกำนันบรรลุพลอาทิตย์ เริ่มต้นจากบูธของพชอ.คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอ เริ่มต้นจากรพสต.เซเป็ดซึ่งเป็นเครือข่ายในการดูแลสุขภาพ กองทุนสวัสดิการของประชาชนนะครับกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้ากลุ่ม จักสาน กลุ่มผลิตข้าวกล้องกลุ่มผลิตข้าวหลามกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับกศน. รวมทั้งกลุ่มออกกำลังกายกลุ่มปั่นจักรยานกลุ่มโคกหนองนาโมเดลกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลังจากนั้นคณะกรรมการได้เดินเข้าบริเวณ ศาลากลางบ้านนะครับซึ่งจัดเตรียมไว้ในการต้อนรับคณะกรรมการครับเสียงปรบมือกึกก้องเมื่อคณะกรรมการเดินผ่านไปยัง
ครับและในโอกาสนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
ที่ที่รับรองนะครับพอถึงที่รับรองเรียบร้อยแล้ว ผมผู้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับได้เชิญประธานคือท่านปลัดจังหวัดอุบลราชธานีครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับขอกราบเรียนเชิญท่านสุรสิทธิ์อินทกรอุดมนะครับปลัดจังหวัดอุบลราชธานีครับได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากนั้น คณะกรรมการทุกท่านนะครับได้ขึ้นประจำที่โต๊ะเพื่อตรวจ การประเมิน
กราบเรียนท่านสุรสิทธิ์อินทกรอุดมปลัดจังหวัดอุบลราชธานีผู้เป็นประธานคณะกรรมการ พิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ดีเด่นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี 2564 และคณะกรรมการทุกท่านครับกับผมนายณรงค์ แผลงศรสาธารณสุขอำเภอตระการพืชผลครับ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินพิธีการในช่วงของการประกวดในวันนี้นะครับและวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนายสมมาตรโพธินายอำเภอตระการพืชผลได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการในวันนี้ครับ
หลังจากนั้นผมได้เชิญนายสมมาตรโพธินายอำเภอตระการพืชผลได้กล่าวต้อนรับคณะกรรมการ หลังจากนั้นผมได้แนะนำหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติที่มาต้อนรับคณะกรรมการในวันนี้ หลังจากนั้นได้เรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการได้รับชมการนำเสนอวิดีทัศน์ ซึ่งเป็นผลงานการปฏิบัติงานของนายบรรลุพลอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นได้เชิญนายบรรลุพลอาทิตย์ได้กล่าวนำเสนอผลงานด้วยปากเปล่านะครับ ท่านก็ได้นำเสนอผลงานข้อมูลได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง
ไม่ถูกต้องเท่าที่ควรนะครับ นี่คือสิ่งที่เรื่องยาเสพติดนะครับ เรื่องยาเสพติดพูดมากพูดตรงไม่ได้ พูดตรงได้ให้กำนันพูดคนเดียว ผมน่ะพูดตรง ผมก็บอกว่าผมอยู่มา56 ปีแล้วแต่ตายพรุ่งนี้ก็ดีผมบอก ไม่ได้ว่าหรอกก็เห็นมาหลายอย่างแล้วไอ้ที่ยังไม่เห็นก็มีน้อยแล้วล่ะแหนบทองคำนี่แหละยังไม่เห็นอยู่อยากเห็นอยู่ ผมกล่าวไว้อย่างนี้ครับ ในหมวดที่2ความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินหน้าที่2ของธรรมนูญตำบลเป็นลายมือผมเองนะครับ ชาวตำบลเซเป็ด ร่วมเป็นหูเป็นตา เปรียบเป็นรั้วบ้านให้แก่กันและกัน ในกรณีที่พบเห็นหรือนำพาญาติพี่น้องคนแปลกหน้าเข้ามาพักอาศัยในพื้นที่หรือในครัวเรือนของตน ให้แจ้งต่อคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อทำบันทึกทุกๆครั้งไป
กิจกรรมอื่นๆซึ่งเป็นผลงานเด่นที่สำคัญอย่างยิ่งครับในการป้องกันโรคโควิด -19 โควิด -19 ทำให้ตำบลเซเป็ดนะครับปลอดจากโรคโควิด -19 และปลอดจากโรคไข้เลือดออกนะครับโดยมีมาตรการในการที่จะผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านอสม.ในการเดินเคาะประตูบ้านในทุกเช้าเดินเก็บขยะ เดินเพื่อให้กระตุ้นให้ประชาชนเก็บขยะกระตุ้นให้ประชาชนได้ทำการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายจึงทำให้เกิดผลงานเด่นไม่มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกเลยในปีนี้นะครับและกระบวนการจัดการโควิด ก็ดำเนินการได้ดีจนได้เป็นแบบอย่างเซเป็ดโมเดลนะครับในการควบคุมโรคไข้เลือดออกของอำเภอตระการพืชผลนอกจากนี้แล้วยังเป็นตัวอย่างในการทำธรรมนูญตำบลนะครับโดยการร่างและนำไปปฏิบัติเพื่อเกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนครับ หลังจากที่ได้นำเสนอผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วคณะกรรมการได้สอบถาม ข้อสงสัยซักถามประเด็นต่างๆเกี่ยวกับการทำงาน นายบรรลุพลอาทิตย์กำนันตำบลเซเป็ดก็ตอบได้ทุกคำถามอย่างชัดถ้อยชัดคำ ด้วยภาวะผู้นำและคำถามแต่ละคำถามนั้นมีคำตอบและตอบได้อย่างดีเยี่ยมครับ หลังจากที่คณะกรรมการได้สอบถามเรียบร้อยแล้วคณะกรรมการก็ได้เดินทางไปดูสถานที่จริงในการเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้และการลง ดูพื้นที่สถานที่จริงในการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมนะครับและการกู้วิกฤตต่างๆที่บ้านทุ่งมั่ง ตำบลเซเป็ดอำเภอตระการพืชผลนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่กระบวนการทั้งหมดผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนั้นจะต้องรันคิวจะต้องรันงานและดูแลรูปแบบบรรยากาศของงานครับเพราะว่า หน้าที่ของพิธีกรนั้นคือ 1. ดำเนินรายการตั้งแต่เบื้องต้นไปจนจบครับ 2. เป็นผู้ลำดับพิธีการ 3. เป็นผู้สร้างบรรยากาศ 4. ควบคุมสถานการณ์นะครับเป็นหน้าที่ของพิธีกรที่กระผมได้ทำหน้าที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรไม่ว่าจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานใดถ้าหากว่าเราฝึกในการพูดฝึกในการควบคุมสถานการณ์ฝึกในการดำเนินรายการฝึกในการที่จะสร้างบรรยากาศและฝึกในการควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเราก็สามารถเป็นพิธีกรได้ดีในทุกๆงานครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งจากช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรนะครับช่องของผมเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรครับจะได้นำเอาเรื่องราวต่างๆที่มีสาระเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกรในงานต่างๆมาเล่าสู่ท่านฟังครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับลาท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีคนละครึ่ง สวัสดีครับ
ขอบคุณจากใจที่กด Subscribe หรือกดติดตามขอบพระคุณน้ำใจงามๆที่ช่วยติดตามช่องหมอบ้านดงที่กดติดตามช่องหมอบ้านดง